สวัสดีครับเพื่อนๆสบายๆสไตล์เราพากินครับผมวันนี้เรามีของมารีวิวที่เราไม่เคยกินเราซื้อมาครั้งแรกก็คือ นู้ดเดิ้ลต๊อกชีสซี่ โซชิจิอ๋อ อ่านว่าอะไรโซ ชิจิโอเคของนโมโหเด็กมาชี้เด็กมาชี้ของเขานะ49 บาทครับผมปริมาณสุทธิอยู่ที่200ของหนู210 กรัมป๊าป๊ายิ้มรีวิวหน่อยนะอ๋อไม่เคยกินเลยป๊าดูหน่อย ก็ ซื้อจากเซเว่นมาฮะเว็บมาเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันซื้อมาลองครั้งแรกครับผม นู้ดเดิ้ลต๊อกชีสซี่เหรอมันไงมันจะเป็นรสชีสเหรอโอ้ เฮ้ยเป็นเส้นเหรอเป็นไม่เหมือนต๊อกเหรอ
ก็เป็นเส้นต๊อกนั่นแหละ
49 บาทเพื่อนๆอาหารเกาหลีใช่ไหม ต๊อกขนาดนี้เนาะต๊อกตลอกต๊อกต๊อกตลอกต๊อกต๊อกตลอกต๊อกแตกแห่ มาเพื่อนๆเดี๋ยวขออนุญาตชิมหน่อยนะโอ้นี่เป็นเบคอนใช่ไหมเนี่ยเบคอนกรอบ โอ้มันก็ไม่ได้เยอะเนาะ210 กรัมอันนี้เป็นเส้นแบบ เส้นเหมือนสปาเกตตี้เลยอะ เดี๋ยวขออนุญาตชิมหน่อยนะขออนุญาตสลับกล้องหน้านะ ขอป้าชิมหน่อยนะลูกนะ จะได้บอกคนอื่นเขาถูกนะ
โอ๊ย
เขาบอกว่า มันมีบอกว่าให้ชิมเบาๆเพราะว่าของลูกอ่ะอย่างนี้ชิมกัน สวัสดีครับเดี๋ยวยืมชิมหน่อยนะ นู้ดเดิ้ลต๊อกแปลกดีเว้ย อ๋อเป็นเส้นนู้ดเดิ้ลก็เหมือนเส้นก๋วยเตี๋ยวที่เป็นต๊อกใช่ไหมขออนุญาตชิมนะโห ถือว่าราคาตึงตึงเลยนะมีเท่านี้ เส้นหนึบๆอ่ะ ไม่เคยกิน จะบอกว่า เหมือนสปาเกตตี้ก็ไม่เหมือน มัน
เส้นต๊อกไง
คือเส้นต๊อกอ่ะแบบหนึบหนึบหนึบ รสชาติชีสก็ค่อนข้างรุนแรงไส้กรอกก็ ไส้กรอกก็ปกติ เดี๋ยวลองชิมตรงที่เป็นเบคอนดูหน่อย เบคอนได้แชมป์ครับผม <laughs> นี่ออกนอกเรื่องอ่ะ ชีสรุนแรงนะ อร่อยป่ะ พอละถือว่าอร่อย กินครั้งแรกถือว่าดี มีเคยกินไหมมีใช่ไหม
ไม่เคยนี่ชิมฉันชิมอีกทีลูกก็ไม่ต้องกินแล้ว
ให้มีกินคำเดียวคือ ป๋าตัดไปนิดเดียวเอง แหมตัดไปนิดนึงอ่ะ เดี๋ยวให้มามีชิมหน่อยลูก
แป๊บหนึ่ง นี่ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สงสารจังเนี่ย
น่าสงสารนะเดี๋ยวเขาก็มีอย่างอื่นกิน
ไม่ดูก็อยากจะกินไงเร็วเร็วเร็ว
เอาเร็วรีบๆดึงเวลาทั้งแม่ทั้งลูก
อืม อร่อย
ไงเส้นดีนะ
อืม
เส้นไม่ที่เราเคยกินอ่ะโอ้
อ่ะ
ให้กินด้วยหายบ้าข้างอร่อยไหมลูก ตึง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 เอาเดินไปไหนน่ะ อร่อยเปล่าดูหน้าก่อน อร่อยเลยอ๋ออร่อย
ชอบชอบ
มีว่าอร่อยไหมให้กี่คะแนน
อร่อยอร่อยเขาชอบ
เขาป้าไม่เคยกินว่ะถือว่าอร่อยนะเส้นดีเลยอ่ะ มัน อร่อยว่ะเนาะ
ได้
มันกินแล้วรู้สึกอยากกินอีกอะ
ใช่
<laughs> แต่ว่าพอละเพื่อนๆเส้นมันคล้ายๆกับ คล้ายๆอะไรดี
เป็นต่อ
ไม่มันรสชาติคล้ายๆกับอะไรของบ้านเราล่ะก๋วยจั๊
ไม่เหมือน
บที่ผสมกับสปาเกตตี้ เธอเป็นคนที่เปรียบเทียบอะไรไม่ได้เลยมันไม่เหมือนมันของมันก็ถึงบอกไงว่ารสชาติมันคล้ายๆเส้น
ไม่เหมือนอะไร แป้งต๊อก ไม่เหมือนอะไรเลยอะ
มันก็คือเหมือนเส้นไอ้ที่มันเป็นเส้นนั่นแหละเส้นสปาเกตตี้ผสมกับเส้นก๋วยจั๊บอ่ะเพื่อนประมาณนั้นอ่ะ ใครนึก feel ไม่ออกก็เราลองซื้อกินดูได้ อ่ะฮะโอเคประมาณนี้ลองครั้งแรกต่อว่า ได้นะต่อให้10เลยโบให้กินนาน
เป็ด
อร่อยนะเพื่อนๆลองกินดูได้นะนี่แล้วเด็กชอบด้วยอ่ะ โหเขาแบบเรายืมเขารีวิวไงไส้กรอกก็โอเคเนาะ
ใช่
แล้วถ้าตักไปโดนเบคอนก็จะเค็มๆหน่อยเนาะ
ใช่
เส้นมันดีเลยอะพอดีเลยอะ
ว่าเป็นแชมป์
มันดีมันไม่แห้งอะมันหนึบหนุบนุ่มแบบเนาะอร่อยดีอะเนาะ สมควรอะ
ชอบ
อร่อยไหม
อร่อยไหมตาฟังหัวเพื่อ
อร่อยไหมยักหน้าก่อนอร่อยหรือไม่อ๋ออร่อย
อร่อยไหม
<laughs> ยักหน้าเป็นละอร่อยอร่อย โอเคครับไปละสบายสบายสไตล์เราบ๊ายบายอยากกินก็ลองซื้อดูเนาะ
ใช่
เซเว่นนะฮะ ใจเย็นใจเย็น
ใจเย็นลูกใจเย็นก่อน
นู้ดเดิ้ลต๊อกชีสซี่คือแบบว่าฉ่ำด้วย
อืม
ฉ่ำด้วยชีสซี่ โอ้อ้ำอ้ำโอ้ ปกติก็เลือกเหมือนกันนะเนี่ยเนาะแต่ว่าเขากินเนาะ อร่อยทั้งแม่ทั้งลูกอ่ะเพื่อนเราไปแจมด้วยไม่ได้แล้วเรากินอย่างอื่นเอาเรามีของเรา ทั้งที่เราอยากจะเข้าไปมุดกินอีกสักคำหนึ่งแต่พอละ
เอาดิ
ฮะ
ได้มา
อะไร
มาเลย
ได้เหรอ
กินได้มา
มุดกินได้เหรอ
ได้ไม่พอก็ผัดข้าวให้ลูกกิน
ได้อร่อยเมื่อกี้ตัดไปนิดเดียวเองอยากลองกินแบบเป็นเส้นๆดูมันรสชาติมันยังไง
มาเดี๋ยว
โหดูเด็กดิดูเด็กดิห่วงไหมนะเด็กห่วงไหม
ไม่ห่วง
ป้ากินหน่อยได้ไหม
ได้
<laughs> ใส่หัว ใส่หัวนี่คือให้ไหม
ให้ปลากินหน่อยไหม
ยักหน้าหรือให้ป้ากินได้ไหมอ๋อได้อ๋อได้ได้
ได้ได้ได้
ได้เหรอ
ได้ลูกแบ่งกันให้ปลากินด้วย
โอ้ตกลงมาให้กินหรือไม่ให้กินใส่หัวแล้วก็ยักหน้าอ่ะ มีสายตาเอามาหินมองอยู่ <laughs> แล้วของหนูก็ยังเหลืออยู่อ่ะ อืม
อร่อยไหม
บอกแล้ว มันคล้ายๆปลาหมึกไว้โบ มันคล้ายๆปลาหมึกแต่ว่ามันรู้สึกว่าเป็นแป้งแต่ feel มันก็ มีความรู้สึกว่ามันคล้ายๆหนวดปลาหมึกนิดนึง ไปแล้วครับบาย สวัสดีครับให้บายบายก็สวัสดีเลยครับไปแล้วครับ ชอบฝากติดตามด้วยเรารีวิวไปเรื่อยลองไปเรื่อยครับ